สบายดี สวัสดีพี่ๆ FC เมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อย ล้องชานเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะ น้องดรีมก็สิ มาพาพี่ๆ FC มาเบิ่งการกักเกี่ยมวันเกิดของน้องด้านั่นเอง ซึ่งตอนนี้น้องด้าก็จิ้มลูกซีนอยู่นะ
สบายดีทุกคนกำลังจิบลูกซีนอยู่
ทุกคนตอนนี้เป็นตอนอยู่หม้อน้ำมันเด้อมาตอนออกหม้อน้ำมัน
นี่คือประมาณสักนี้
ยังเหี่ยวเลย นี่ทุกคนแล้วก็ฟักนี้เป็นไม่ว่าสิต้มอย่างแม่
ลวกตีนไก่เฮ็ด
เฮ็ดเสส่วนวะ
จุ่มจีนใส่ส่วนส่วนเส้
โอ ส่วนเสเสส่วน
นี่ก็สิเป็นมีสีคั่วมี
นี่คือซีมให้เบิ่ง อร่อย
ไม่เคย
อู้หอม
ลวกตีนไก่ ได้บ้านละ
ลวกไว้ก่อนค่อยต้มอ่ะ
มาให้แม่ตักน้ำมันขี้ไล่ ครับ
แม่ตอนอยู่หม้อน้ำมันป๊บปัว
เออมันก็แบบนั้นเนาะ
ซื้อน้อย
ตอนกินตอนปูไม่ให้ลวกปากเลยนะ
เบ่งออกอ่ะ
ก็ค่อยแห้วใส่เนาะ
ๆฮอนสุดเลยก็ลองกินมึง <laughs> ตอนนั้นฮ้อนที่นี่เด้
ไม่เคยกินแล้ว อืม
มีอันอยู่คลิปมันนึงอันนี้เราบอกคันฮ้อนก็ว่ากินเลยเนาะ
บางคนเขาเอามือเนาะแม่เนาะแม่ค้าเนาะเอามือแบบ
เฮ็ดเอาติ ตัดต่อติบ่
ลวกลวกอย่างก็ลวกซีนลวกอย่างอยู่หั่นเนาะแบบจุ่มลงไปเลยอื้อ เฮ็ดได้จังไดวะ
เฮ็ดเอาติ
บ่ได้เฮ็ดเอา
โอ้น้ำมันฮ้อนไว้เพิ่นสิไปเฮ็ดได้บ่เขาก็ต้องใส่ซกมือนั่นนะ
อืม
เบอร์ใส่
บ่ได้ใส่เอามือแบบนี้เลย
น้ำมันแห้งกว่าฮะ
มันมีฮ้านหนึ่งก็ได้อยู่ไทยลูกเห็นเขาเฮ็ดคลิปลงหั่น อันเอามือนะจับน้ำมันร้อนๆก่อน เนาะเนาะ
แมน บางคนเอาซีนลงไป เอามือตบตบตบอยู่มอเลย
ทอดลูกชิ้น
อย่างนี้ไปที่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 
จังได้เอาเบิ่งตอนคั่วมีก็ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอน คั่วหมี่กันเลยเนาะตอนนี้ก็คั่วลูกชิ้นก่อน <laughs> นี่ หลังจากคั่วตีนไก่แล้วก็มาต่อด้วยการ เฮ็ดหยังก็คั่วหมี่
คั่วมี
มันก็สิเป็นเจียววัวโว้บ่ดีนว่ะ
คั่วมีแต่บ่ฮู้ว่าอันฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะว่าต่างประเทศเพิ่นเอิ้น
คั่วหมี่คือกันติ
เอ๊ะเส้นมีเราให้เบิ่งตอนเส้นมันดีกว่าแช่น้ำไว้
นี่อันนี้มันเส้นตอนยังบ่ได้คั่วเนาะทุกคน
แช่น้ำไว้
สิแม่นเอาเส้นฝืดเอาไหมเนาะ
แม่นเส้นเฝอหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะอีหยัง
เส้นก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียก
ข้าวเปียกว่ะ
โดยก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียก
เออเป็นไง
เปิดไม่หยังวะ ตอนนั้นแม่เคยเอาข้าวปุ้นมาเฮ็ดเอาไหมเนาะแล้ววันนี้เราเปลี่ยนเอามาเอาเส้นนี้เนาะแม่นบ่
อันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ได้
อ๋อนี่ก็นี่ระวังเด้ตกเด้
นี่น้ำมันแตกที่ลูกเด้อ
มันแตกพวกก็
เออนี่แม่นอย่างวะภาษาไทยก๋วยจั๊บบ่แม่น
บ่แม่นไม่หยังวะบ่ฮู้
ก๋วยเตี๋ยวมันข้าวเปียกว่ะ
เลย
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียกน้ำจิ้มข้าวปุ้นเฟอเป็นยังไง แม่คือเคยเว้าเธอนึงเนาะ
เลยแล้วก็เคยได้ยินอยู่นะแต่หากลืม
ไม่เคยเว้าให้ลูกฟังเนาะว่าเฟอนี่แม่น
แม่สาลายแม่อยากนอน
นอนไป
ไม่ได้นอนก็ดีดีซื้อ
ไปนอนไหม ไปนอนไหมมื้อแลงเป่าเค้กก็
ไปให้ไปนอนได้
บ่ซั่นละมื้อแลงนี่อยากนอนก็บ่ไปนอนนะ
เออมื้อแรงลูกรับลูกบ่ได้เป่าเค้กเด้ไปนอนตอนนี้
รับเลยจ้าเป่าหมดก็
เออจะไปไปนอนตอนนี้จะตื่น
ไปนอนเนาะนอนเนาะ ไปนอนเนาะ ไปวะ
คัดก็ให้มื้อแรงค่ะบ่นอนนี่
ขัดเทพบ่ได้เป่าเค้กเลยจังได๋นะไปนอนไป อันนี้ก็ชีอันเจียวหัวเจียวอ่ะนอนนอนดิบดิมอุ้มจะได้ดีหลับดิมค่อยเอาขึ้นไป
เออเอามาเออรับอยู่บ้าเออดิมเลย
นี่อันนี้ก็
นี่เอาทอดอันหัวกระเทียมหอม หอมบัวแดงแล้วก็กระเทียมให้มันหอมก่อนนะจะเอาน้ำตาลมาเจียว
น้ำตาลเนาะบัดนั้นเนาะ ทุกคนมึงน้องดี ให้หอมๆเลยแม่นบ่
อืม
ไปนอน ไปนอนเองเด้อ ทุกคนน้องดีว่าน้องดีไปนอนเองก็ได้แป๊บนึงวะ โอเคโอเค หึ ไปนอนได้ละไป บุนอนมื้อแลงบ่ได้เป่าเค้กก่อจังดีสิรับปะนะ
รับปะเค้กแท้มื้อแรงค่ะบ่นอน
โอ้ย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 ไปละ อันนี้แม่เอิ้นเอาน้ำมันมาใส่เพื่อบ่ให้มันติดแม่นบ่
อืม
หอม โอ้โหน้ำตาล
เพราะเฮาสิอันเฮ็ดน้ำหลายๆจุบเอาแล้วเราต้องได้ปรุงเค็มๆอืม
บุ โอ้ปรุงเค็มๆแม่นบ่ สมมุติเนาะน้ำมันค่อยอันมีค่อยเปลี่ยนเป็นสีดำเนาะ
อืม เพราะมีอันนี้แต่รสชาติต้องเป็นรสชาติหวานเด้อทุกคน หวานแต่ว่าบางคนก็มักหวานหลายบางคนก็มักหวานน้อย
แม่น ส่วนน้องดิมแบบมักแบบธรรมดา
แล้วไม่เวิร์นี่หวานหลาย
ควันออกเลย
ในเบิ่งแม่หมอเสียส่วนเฮา
หมอสิส่วน
วันนี้ตัวได้ต้มน้ำซุปก่อน
ต้มน้ำซุปโอ้
ตีนไก่แล้วก็ปลาดุก
โหตอนเน้นๆแซ่บแน่นอน
กำลังเวลาเฮาสิกินเฮาจะเอาไปใส่หม้อกระทะอีกทีนึงแล้วก็ปรุงแจ่วจีนใส่แล้วจุ่มจีนแล้วก็เอาเส้นเอาอย่างลง
นั่นก็คักคือกัน
ในเครื่องปรุงเครื่องอะไรมันส่วนที่มีในมีนี่แบบว่าเส้นเต้าหู้แผ่นแล้วก็
นี่เครื่องเสส่วน
เห็ดเค็มร้อนเปียก
เห็ดเข็มแล้วก็ร่อนแล้วก็
เปียกเต้าหู้แผ่น
เอ้ย สุดนี้แม่เอามาหลายเนาะ เต้าหู้แผ่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย คือแม่บ่ซื้อเส้นสีดำมา แม่แซ่บไปไหนนี่
เส้นสักครู่
เส้นเสฉวน
เอาก็เดี๋ยวก็ไปไว้
โอ้โห อร่อยแน่นอน เย็นนี้อร่อยแน่นอน
ได้อยู่ตู้เย็นอย่างบ่แม่ทู
แม่ใช้ไฟอ่อนนั่นบ่
เออ ก็ไฟอ่อนนี่แหละ ไฟมันน่าจะไหม้
ไม่ใช่
อ่ะ ตุ๊
นี่น้องด้าก็เซ็ตจาน
อุ้ย ดังด้าออกเลือด
เลือดออก
ลูกดูดิ ดังน้องด้า ดังด้า ดังด้า
ดังไปยัง อย่าฟ้าว เฮ้ย เอ้า เป็นหยังคือว่าเลือดออก
โอ้ย แล้วพี่อิทคือว่ามีน้ำออกมานี่
ล้างดู ไปล้างดู ไปล้างเอาอย่างใส่ดู
ล้าง ล้าง ล้าง
ไปล้างแล้ว
หัว น้ำตบหัวไหม
อย่าแม่น่ะ
น้ำตบงอนตบอันหน้าผากนะ
เออ เคยเห็นอยู่เพิ่นว่าเอาอันน้ำก้อนน้ำเย็นนี่แหละ ใส่
แต่ละเทื่อกะอันฟอดเกี่ยวพันดีคักกันดีกว่า คือนี่ไง เออ น้ำตาล
ไม่เป็นไร เราไปเอายาดมมาเนื้อดมใส่สมุนไพรดมใส่ เอาน้ำใส่ น้ำใส่ละ น้ำใส่ ผ้าอ่อนๆ เช็ดออก
คือว่ามาเป็นอันนี้บัดนี้ เอ้า
มันเกิดตัวเองแล้วมันเลือดดังออก
น้องดีก็เฮ็ดพร้อมน้องด้าดีเนาะแม่เนาะ เพราะว่าอีกจักมื้อนึงก็ฮอดแล้วเนาะ
9 มื้อ 10 มื้อ
อีก 9 มื้อ 10 มื้อก็ฮอด เราเรียกว่าเฮ็ดพร้อมน้องด้าเลย
กายนี้น้องด้าให้พร้อมน้องดี ปีนี้น้องดีพร้อมน้องด้า ปีหน้าให้ด้าพร้อมน้องดี
ลูกไม่ได้เฮ็ดคนเดียว
ก็ดีมันบางปีก็บ่เฮ็ด
ฮ่า
ว่าใหญ่ละ เทื่อก็บ่เฮ็ด เทื่อก็เฮ็ด ขึ้นแล้วแต่มีงบ เออ ดีมผู้เดียวนี่เยอะละ มีงบก็เป่าเค้ก บ่มีงบก็ขนมอม เออ เออ น้องดีมนี่เฮ็ดคนเดียวตลอดเลย เพราะว่าเกิดห่างหมู่เนาะ จะเป็นปีต่อไปพุ้น
เป็นลูกสาวเดี่ยวหั่นนะ
ลูกสาวเดี่ยวน้องเต็มเฮือน
แม่ น้ำตาลเป็นก้อน
เฮ็ดให้พอแล้วนำเดือนนี้เด้อ พอแล้วก็เดือนนี้เด้อ พอแล้ววันที่ 1 นี่
วันที่ 1 พร้อมกันเลยเนาะ
พอแล้วเกิดเดือนเดียวกับน้องด้า พอแล้วเกิดที่ 1 เดือน 10 น้องด้าเกิดที่ 30 เดือน 10
สามคนเลยสรุปว่า
มันคือสามคนเลยเด้อมื้อนี้ จะลองให้สามคนเลย
นี่หยังไง
พ่อน้องด้าเป็นเจ้าภาพ
น้ำตาลเหรอ
น้องดีกับพ่อเป็นหุ้นส่วน
น้ำตาล เกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวพ่อมี
เบิ่งตอนน้ำตาลละลายเลยทุกคนว่าสิออกมาเป็นแนวใด นี่แม่เวิร์นบอกว่าถ้าอยากได้สีเข้มข้นต้องเอาแป้งนัวลงใส่ โอ้โห
มาใส่ โอ้โห สามบ่วงพุ่นน่ะ
เอาหลายนะ
ป้าว่าแม่ปันเจียวอะ มะขามเลย
ยับยับนะ
เหนียวๆ ซะ
เฮ้ย แม่ชิมไหม
ดูแม่เวิร์นจะเอาน้ำใส่นะ
ใส่จ้ะ
เปิดเจียวมะขามให้เลย
ขามเปียก
มะขามเปียก
ไม่อะ
บ่ไหม้ เฮาเฮ็ดนี่นะ คันเฮาอันบ่คนให้มันจั่งไหม้ เฮาคนๆ ให้มันก็ค่อยแฮมแฮมแฮม
โอ้ แล้วดีมาเพิ่งกินไก่
เห็นแล้ว อุ้ย แม่มีกลิ่นหอมมาละ หอมคือขั่วหมี่เลย
ขั่วหมี่
เอ้า <laughs> ก็แบบยังบ่ได้เอาหมี่ใส่แต่ได้กินแล้ว
เอาน้ำใส่เบิดทางเลย
โอ้โห โอ้โห เอาคือแข็ง เอาคือแข็ง
นี่ตาย เอาไปมันฮ้อนมันก็เปื่อย
อ้าว เฮ้ย งง
ไว้แม่สิจุบ
เฮ้ย กรอบแท้
ใส่น้ำลาย
กรอบแท้แม่ อยากเฮ็ด
เอา
อยากจุบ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 
คักเลย ลองเฮ็ดเลย เอาน้ำอีก
มันละลายหมดแล้ว
พอแล้วน้ำ เกลือใส่ไป
โอ้
นี่เป็นก้อนซะ
แล้วแบบแม็กกี้มาใส่ไป
ได้แม็กกี้ โอ้ เกลือคือใส่บวงใหญ่แท้
มันก็เบิ่งน้ำนี่ ไปสังเกต เขาก็กะน้ำกับอัน
แต่แม่เฮ็ด แม่เวิร์นเฮ็ดตอนไหนก็หมดตอนนั้นเลยล่ะ เพราะว่าอร่อย นั่นเอง แม่ลูกเห็นเส้นเฝอ ลูกอยากให้แม่เฮ็ดเฝอเลย วันเกิดลูกเฮ็ดเฝอกินบ่
แม่ 11 ปีแล้วดังออกสามเทื่อ
กายเอวะ
แม่จื่อได้กายสามเทื่อเลย
สาม
กาย
บ่เหลือ
ได้คนๆ มึงรู้ละ
นี่แม่เวิร์นก็ใส่ คนอันไม่สิอันใส่เทื่อละหน่อยวะ
เอาตัวนี้สุก ตัวนี้ออกแล้วจะเอาใส่อีกเทื่อนึง
ว้าว อันนี้แม่มันใส่นี่ละ อันแบบคนๆ คนๆ ให้สะฮ้อนแล้วค่อยมาเฮ็ดอีกแม่นบ่
ให้มันเซาฮ้อ มันบ่เฮ็ดให้มันเซาฮ้อน มันก็ติดกัน
แต่ว่าเอาเทื่อ เอาทีละเทื่อเนาะ ประมาณจักนาทีค่อยเอาขึ้น
บุ้ยเป่าได้อยู่บ่นี่ เออ เป่าหนึ่งก็พอแล้วนะ เขาเป่าหนึ่งสองเป่านะ
ว่าได้เข้าเต็มรถทันทีได้เป่าหนึ่งสองเป่า อุ้ย สีเริ่มเปลี่ยนละ
ขี่รถแล่นไปท่าก็ได้นะ เขาจะขี่รถจักรตามไป ไอ้ดี
ด้า ลูกสิคนมีให้ ดูซีมก่อน เป็นยังไงแซ่บบ่
อืมครับบ่ รอยด้าเตรียมเครื่องทาไป
โอเค พอมี นี่วันนี้สีเปลี่ยนแล้วเนาะแม่เลยก็สิตักขึ้นมาเลยนะแม่เนาะเพราะว่ากระสุกแล้วเนาะ
เบิ่งสิกินได้แล้วบ่สุกแล้วบ่ล่ะ
ว้าว ชิมมึง อันนี้สามารถใช้สองเส้นเนาะเส้นข้าวปุ้นก็ได้เส้นอันนี้ก็ได้ ใช่ไหมเนาะ โอเคตักเลย อืม
เดี๋ยว
อ่ะ ร่อนบ่เนี่ย จับให้อย่ามันอันนั้น หนึ่งสองอูดโอ้โหโอ้โห โอ้โหถึกมือฮ้อนเลย
ทาสักตา
แซ่บไหมล่ะ เลียมือตัวเอง
พักไว้นี่ก่อนเราจึงทอกลงอันนั้น
<laughs> ให้เย็นก่อนเนาะแล้วค่อยถอกกันบ่
บ่แล้วทอกลงเอาสายเย็น
ให้เย็นมันติดกันแม่นบ่ โอ้เดี๋ยวนี้
เอาอันนั้นมาราดเลย
นี่ทานเหล็ก
วางลงนี่
นี่ เดี๋ยวให้ได้ต่อไปนี่นะ คนแม่นบ่
เป่าไว้เป่าสิพัดลมแล้ว
เป่าใส่พัดลมวะหย่อไปไหนเนาะ
ไปแล้วลูกอัน ไปไปไป
แล้วตัวนั้นดิล่ะ
มันต้องเอาใส่อีกแล้วนะ
ค่อยมาใส่อันนี้อีก โอ้โห
เอาไปไปไปใส่พัดลมไปเปิดพัดลมใส่ไปคน
โอเคไป นี่ทุกคน อันนี้ก็สิแบบแม่เบิร์นบอกว่ายวกยวกขึ้นให้ถึกแบบ พัดลม ว่า แม่คนแบบอันให้ออกจากกันแม่นบ่
เอาไม่ทู่เอาเดี๋ยวนี้ลูกป้าสร้างสร้างสร้างลูกติดกันนะก็ไม่ให้มันค่อยมุ่นมุ่นไหน
โดย
ค่อยจี้ค่อยจี้ออก
ทำมุ่นนี่โอ้โหเละเลย แค่พัดลมบ่ถึกเว้ย แน่ยังบ่นอนฮะ ນອນແມ່ ນອນແມ່ ປີນຢ່າງນີ້ຫັ້ນ. ເສັ້ນຍາວໆ ດຽວຈະລອງຊີມ. ແຊບ. ຕິດກັນ. ໂອ້ໂຫ ແມ່ ມັນຄືວ່າເປັນກ້ອນຫວາ? ຄືພັດລົມຢູ່ຫວາ?
ເປັນກ້ອນເດ້ ລູກເຮັດເປັນກ້ອນ ມັນກໍເປັນກ້ອນຊັ້ນລະບໍ?
ລູກບໍ່ຮູ້ເຮັດ.
ລູກຫັ້ນຊິຮູ້ເຮັດຫຍັງ? ໝຸ່ນໝົດລະ. ໂດຍ.
ນ້ອງດີເຮັດໝຸ່ນໝົດເລີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ຈະໄປນອນແມ່.
ໄປເອົາອັນພຸ້ນນະເດ້ ໄປເອົາອັນຈານມາໃຫ້ມາວີວີໄປ ພັດລົມມັນບໍ່ຖືກນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຂະໜາດຢາງມາວີວີ
ໄປເປົ່າເຄ້ກມື້ແລງນະ.
ມາໄດ້ສຸກໃຫ້ບອກ ເອີ ດີເຮັດໝຸ່ນໝົດລະນີ້ນະ. ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ ເອີ ດີເນາະ. ດຽວ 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 ລູກຫັ້ນຕົວະຕະຫຼອດວ່າຊິນອນລະບໍ່ນອນ ລູກຫັ້ນນະ.
ນີ້ ວີ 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 ໂອ້ຍ.
ເຮັດແບບໃດກໍເຮັດ ບໍ່ໃຫ້ມັນໝຸ່ນ ມັນອອກຈາກກັນ. ຫວີໃຫ້ແມ່ ຫວີໃຫ້ແມ່ລໍ.
ພັດລົມບໍ່ຖືກ ກໍເລີຍໃຊ້ອັນນີ້ເອົາ. ນີ້ແລ້ວແມ່ຊິໄປໄວ້ໃສຕໍ່ນີ້? ເອົານັ້ນມາໃສ່ແມ່ນບໍ່? ວີ ວີ ວີ.
ຕັ້ງໃຈຫວີ ເຈັບນີ້
ກ່ຽວມື ໄປຖືກໂທລະສັບກັບໄປຫົວ.
พักเป็น
วีละอัน เอาไม้ทู่ยกขึ้นละวี ไม้ทู่ยกขึ้นละวี
ยกขึ้นละวีแม่นบ่ ยกขึ้นละวี นี่ทุกคน แม่เหมยก็เอามาอีกอัน ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวนี้คือว่าสี ตัวนี้เข้มกว่าเนาะแม่เนาะ เพราะว่าเป็นน้ำที่หนึ่ง
ได้จังคนใส่กัน
ให้คนใส่กันนั่นบ่
ได้เอ้ย
โอ้ อันนี้คือว่าเป็นติดเป็นก้อนเลย
ได้
โอ้โห ฮ้อน เยอะมาก
ได้เอ้ย ลงมาเลือกเอาเป่าเลยแม่ด้า ลงมาไหม
นี่ไม่ใช่ชอบคนนี้ไหม
บ่เป็นหยัง ใส่นี่ก็ได้ ไม้ถูก็ได้ ให้พัดลมอันเป่าความร้อนออกให้
มันก็ให้แบบดีกว่า
ยกให้พัดอันนั้น โอ้ มันจะคัก
นี่ รถไตเกิดร้อนยืมคอในดีมันไหม
โน้ อยู่ดี
ด้าไปเลือกเบิ่งเป่าไว้ด้าไว้ เบิ่งเป่าอยู่กองโต๊ะดูด้ามันดีบ่ เอาจักสองสามเป่า
ปั่นมาเฮ็ดผมเลย
มันเอาเข้าไปปั่นหน่อยนึง เข้ารถเด้ รถเข้ารถนึง
โอ้ย แม่เอาคนนี้บ่
บ่เอาก็ได้
เอาจักเป่า
โอ้
สามเป่า
ฟาดถึงมือ
แซ่บแม่ ฮะ
กินมีบ่
จับดิ มาสิเฮ็ด
เป่าอยู่เถอะแม่
เอ้า เป่าอยู่กองโต๊ะในเฮือนพี้นะลูก
อยู่ดีน้องดีนะ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เอาบนนี้มาดิ บนนี้มา
เบิ่งดูมันเป่าดีบ่ฮะ เอาสามเป่า สามเป่าล้าน เบิ่งดูมันบ่ขาดว่าล่ะ สิต้งเข้าก่อ
เอาวัดไปอันนั้นมาใช่ปะ กายสามเป่า เห็นดีเนาะ กาย
แม่
ฮะ ไปเบิ่งตัวใหม่อีกไหม เบิ่งอยู่ปอเป่าหำเบิ่งดู
อันนี้แหละบ่ตัวเป่าหำ
โอ้ ลูกฟาดไม่ดูไม่ไหว
เบิ่งเป่าอยู่ห้องเครื่อง ห้องอันซักเครื่องหั้นอีก
ฮ่า
นี่ว่าน้ำมันมาไปนี่ไป
น้ำมันวะ โอเค เดี๋ยวเอาให้
ນີ້ແຫຼະ ຕ້ອງເຮັດເປັນລົດໄຟ. ຢ່າໄປອີກ ຢ່າໄປອີກ ລົດໄຟ. ໂອ້ຍ ລົດໄຟຂາດ. ລົດໄຟຂາດ ລົດໄຟຂາດ ລົດໄຟ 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 ຍັງໄມ່ເຫັນນະ
ມາແລ້ວ.
ເອີ ເຢັນໆ ນະແມ່. ແມ່ ລົດໄຟນີ້ຂາດແລ້ວນະ.
ອັນນີ້ເຮັດເອງນະ.
ເຮີ້ຍ ໄອ້ດີແມ່ ມັນຈີ້ມາແຕ່ໄອ້ດີ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງນີ້ເນາະ.
ມີຕໍ່
ແມ່ ຫູນີ້ໄດ້ບໍ່?
ຕົວໃດມັນບໍ່ຂາດໄດ້ ໄດ້ ມັນພໍທາລະຫັ້ນນະ. ໄປຕິດລົດທາ ກຽມລົດ ເອົາເປົາ ພັບເປົາ ເອົາເປົາຂາດເມື່ອກີ້ກໍເອົາໄປນຳໂລດ ເປັນສີ່ອັນເລີຍ.
ມັນເປັນຕາແຊບແທ້ ນ້ຳມັນຕຸກເສົາປາຍ.
ໄປ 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 ໄປເອົາຕຸກມາໃສ່ລູກ ໄປເອົາໃສ່ພໍທາລະ ຊິໄປລະ.
ລົດໄຟທີ່ງາມແລ້ວ.
ໂອ້ ງາມແທ້ລົດໄຟ.
ເຮັດໃຫ້ດີອີກເດີ ຄັນເຮັດຫຼາຍໄດ້ຫາຍເດີ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ລະວັງເດີ.
ແມ່ດີ ສ້ອມຊິລູກ. ຮຽບຮ້ອຍແມ່ນບໍ່?
ເຮັດໃຫ້ດີຫາຍເດີ.
ໂອເຄທຸກຄົນ ດຽວໄປເບິ່ງກັນຕອນຫຍັງກໍບໍ່ຕິດກັນເລີຍເນາະ ວ່າສີສັນຈະອອກມາເປັນແນວໃດ. ຕອນເຢັນເນາະ ສີສັນຈະອອກມາເປັນແນວໃດ ດຽວຊິມາເບິ່ງ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ດຽວໄປເບິ່ງກັນຕອນເຢັນເລີຍເນາະ ວ່າໜ້າຕາສີສັນຈະອອກມາເປັນແນວໃດ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເຢັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ນີ້ສີໜ້າໜ້າຕາກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍ ໜ້າກິນມາກໆ. ນີ້ ມາຖ້າຕ້ອນຮັບວັນ ໄປໄດ້ທຸກຄົນ ມາວັນເກີດນ້ອງດ້າມື້ແລງ. ໂອເຄທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຫາກຽມຂອງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນໝີ່ເນາະ ແບບໜ້າຕາອອກມາກັນໜ້າອະລ່ອຍມາກໆ. ດຽວພາໄປເບິ່ງເຄື່ອງທີ່ເຮັດເສສວນກັນເນາະ.
ແລ້ວກໍອາທິດໜຶ່ງມີ 7 ວັນຈັນ.
ນີ້ເສສວນຊິມີເຫັດ ແລ້ວກໍມີເສັ້ນ ມີຜັກ ອັນຊິແມ່ນນ້ຳເສສວນເນາະ. ກໍຖ້າຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປວ່າຊິມີໃຜມາແດ່ ແລ້ວກໍຊິແຊບສ່ຳໃດ. ທີ່ແນ່ໆແມ່ນນ້ອງກຸກກິກກໍຊິມາເນາະ.
ສົ່ງຂໍ້ຄວາມຫາສະພອນ
ນີ້ກໍມີນ້ອງມີນາເປັນໝູ່ນ້ອງດີ <laughs> ມາ ນີ້. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບໝີ່ມື້ນີ້ກໍແຊບ ແລ້ວກໍເສສວນ ໃຜຢາກຮູ້ວ່າຊິມີໃຜມາກິນແດ່ ຊິມີໃຜມາວັນເກີດນ້ອງດ້າແດ່ ກໍຖ້າຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງດີມກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. ຈົບຄລິບນີ້ກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງດີມຂອງດ້າເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ. ແລ້ວທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງເພື່ອໄມ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງນ້ອງດີມນ້ອງດ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ໆ FC ທຸກຄົນນະຄະ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າຄ່ະ. ທີ່ແນ່ໆຊິມີນ້ອງກຸກກິກ ແລ້ວກໍເອລີຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາແທ້ບໍ່ເນາະ ແຕ່ກໍຊວນລະ. ແລ້ວກໍຊິມີອີກຈັກຄົນກໍຖ້າຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປນະຄະທຸກຄົນ. ໂອເຄທຸກຄົນ ບາຍ. ໄປອາບນ້ຳປ່ຽນເຄື່ອງກ່ອນ ດຽວເພິ່ນກໍຊິມາລະ.